สวัสดีค่ะพบกับชาแนลโซนการไ the World หลายๆคนคงเคยดูภาพยนตร์ที่มีฉากหลังประดุดดังเทพนิยายที่มีความงดงามตะการต่ากันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบสถานที่ในเทพนิยายเหล่านั้นเป็นแน่เพราะสถานที่เหล่านั้นรวนแล้วแต่งงดงามดังฝันซึ่งอยู่ในจินตนาการของใครลหลายๆคนและเชื่อเลยค่ะว่าคงไม่มีสถานที่เหล่านี้อยู่จริงเป็นแน่ ถ้าไม่ใช่เพียงแค่หลับแล้วฝันไปในวันนี้ก็เลยจะมานำสถานที่ที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ที่ดูไปดูมาแล้วเหมือนกับถอดแบบมาจากเทพนิยายยังไงอย่างนั้นเลยลองไปชมกันดูนะคะว่าสถานที่ที่ว่านี้จะเป็นที่ไหนกันบ้างคะ่ 1. ะ 1. เกาะโซโคตราเป็นเกาะเล็กๆในมหาสมุทรอินเดียเป็นเกาะที่มีความสวยงามของประเทศเยเมน ซึ่งอยู่ห่างจากประเทศโซมาเลียไป250กิโลเมตรโดยเกาะสุดแสนประหลาดแห่งนี้เป็นเกาะที่มีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนความหลากหลายทางภูมิทัศน์และยังมีพืชพันธุ์ที่ค่อนข้างแปลกต่างจึงส่งผลให้เก,กาะแห่งนี้มีความโดดเด่นและน่าสนใจไม่แพ้เกาะอ,อื่นๆเกาะโซโคตราเป็นสถานที่รวมแห่งพืชพันธุ์แปลกประหลาดหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นต้นไม้รูปทรงแปลก อย่างต้นกุหลาบแห่งทะเลทรายและต้นเลือดมังกอที่ยังมีชีวิตอยู่รอดได้กับสายพันธุ์ที่อายุกว่า20ล้านปีซึ่งยังถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นยูเนสโกยังทำการขึ้นทะเบียนให้เกาะโซโคตราเป็นมรดกโลกในเดือนกรกฎาคมปีคิทักราช2008อีกด้วยค่ะ2 t r to h e l l หรือประตูส่นรกแห่งเติร์กเมนิสถานใครกลัวการไปเยือนนรกบ้างคะคงเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นร้าใจเป็นอย่างมากถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสไปเยือนสถานที่สุดสยองขวัญดินแดนแห่งความตายหรือที่ที่ใครต่อใครต่างเรียกขานว่าประตูส่นรกหรือประตูสู่ความตายอ่านแค่ชื่อก็รู้สึกได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวประตูส่นรกหรือ The ดด t o h เ l l แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของประเทศเติร์กเมนิสถานเป็นหลุมไฟขนาดมหึมากลางทะเลทรายคาราคุมที่คุกคุลุ่นต่อเนื่องมานานกว่าสทศวรรษแล้วปัจจุบันประตูส่นรกแห่งเติร์กเมนิสถานกำลังกลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของหลุมขนาดใหญ่กลางทะเลทรายที่มีไฟลุกไหม้ตลอดเวลาซึ่งถูกขนานนามว่าเป็น Door to Hell uh หรือประตูส่นรก ประตูสุนรกแห่งเติร์กเมนิสถานถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี1971หลังจากแท่นขุดเจาะน้ำมันของนักวิทยาศา,ศาสตร์โซเวียตที่ถูกปล่อยให้รกร้านมานานจนกระทั่งเกิดพังถล่มลงมาจนกลายเป็นลุ้มที่มีไฟลุกไหม้และไม่มีทีเท่าว่าจะมอดดับจนกระทั่งกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและได้รับการกล่าวขานไปทั่วโลกดังเช่นปัจจุบัน 3. หมู่บ้านฮอบิตันที่นิวซีแลนด์เมืองมาทามาธาชนบทเล็กๆทางตอนเหนือของนิวซีแลนด์พื้นที่ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาสวยงามและฟาร์มที่แสนอุดมสมบูรณ์ได้กลายเป็นดินแดนมิดเดิลเอิร์ที่เราได้เห็นในฉากภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit และ The Lord of the Rings ภายในบริเวณหมู่บ้านอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้และความชุ่มชื้นอีกทั้งยังมีหลุมฮอบิเตรดกรีนดราก้อนอิ โรงสีสะพานโคงคู่ไว้ให้ถ่ายรูปและเดินสำรวจจากตอนแรกหมู่บ้านฮอบบิตันยังเป็นพื้นที่โล่งๆและได้ใช้เป็นฉากถ่ายทำหลอดออฟเดอะริงแต่ต่อมาเมื่อทีมงานภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit ติดต่อขอใช้สถานที่ถ่ายทำทางหมู่บ้านฮอบบิตันจึงได้สร้างบ้านจำลองคืนซึ่งก็เป็นบ้านฮอบบิตแสนอบอุ่นน่ารักอย่างที่เราได้เห็นในภาพยนตร์นั่นเองนอกจากบ้านฮอบบิตและกรีนดราก้อนอินแล้ว ภายในหมู่บ้านฮอบิตันยังมีชายรสคาเฟที่ตั้งอยู่ทางบริเวณทางเข้าของหมู่บ้านสำหรับให้นักท่องเที่ยวนั่งจิบเครื่องดื่มสุดพิเศษที่ทางหมู่บ้านได้จัดเตรียมไว้ให้พร้อมๆกับดื่มดำบรรยากาศสวยงามของสภาพแวดลอ้อมที่ชุ่มชื่นฟุ้งแกะใหญ่น้อยซึมซับจินตนาการจากภาพยนตร์ให้เต็มอิ่มกันเลยทีเดียวหมู่บ้านฮอบิตันเปิดให้บริการทุกวันไม่เวน้นวันหยุดราชการ ใครที่มีโอกาสได้บินไปเที่ยวที่นิวซีแลนด์ลองแวะไปสัมผัสสถานที่แห่งจินตนาการกันได้เลยนะคะซึ่งค่าเข้าชมก็ไม่แพงอย่างที่คิด 4. แม่น้ำขนมคริสตัลแม่น้ำที่สวยงามที่สุดในโลกแห่งโคลัมเบียในประเทศโคลัมเบียมันถูกขนานนามว่าเป็นแม่น้ำห้าสีหรือว่ารุ้งละลายหรือแม่น้ำที่สวยที่สุดในโลกเพราะในแม่น้ำมีสาหรายน้ำจืดหลายสายพันธุ ที่มีสีแตกต่างกันหลายสีทั้งสีแดงเหลืองเขียวฟ้าและดำจึงถูกขนานนามว่าแม่น้ำห้าสีแม่น้ำมีขนาดกว้างยาวไม่เกิน100กิโลเมตรและช่วงที่กว้างที่สุดไม่เกิน20เมตรมันเป็นความต่อเนื่องของแก่งและน้ำตกในเทือกเขามาคารินาที่มีน้ำไหลาจากที่ราบสูงทางตอนใต้ของไซรเนียเดลามาคารินา น้ำที่มีความใสบริสุทธิ์ไหลบนพื้นหลังหลากสีดังโลกมายาที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่จริงการตรวจสอบหินจากแทบบุกเขามาคาริน่าทางวิทยาศาสตร์พบว่ามันมีอายุถึง1.2พันล้านปีและมีการขยายไปทางทวันตกของกไกน่าและประเทศเวเนซเวลาจึงเป็นส่วนหนึ่งของ3ระบบนิเวศที่ดไปด้วยความหลากหลายของพืชแต่ตว์รองจากป่าฝนแอนดีและป่าอเมซอน ปรากฏการ์แปลกประหลาดนี้เกิดขึ้นโดยสาหร่ายหลากสีสันที่อยู่ด้านล่างของแม่น้ําผ่ากันพิ้วสวัยอย่างสวยงามซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางชีวภาพที่ไม่ซ้ํากันทําให้คาโนคริสตัลทุกขนาดหนามว่าเป็นแม่น้ำห้าสีหรือแม่น้ําแห่งสวงสวรรค์และแม่น้ําที่สวยงามที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ 5. ห,<า>หมู่บ้านอิกลู สุดยอดที่พักชมแสงออโรรานัก่ั้ลกเหนือหมู่บ้านอิกลูกตั้งอยู่เหนือเส้นเขตขั้ลกเหนือ250กิโลเมตรอยู่ในหลับแลนด์ของประเทศฟินแลนด์โดยสถานที่แห่งนี้อยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บของอากาศที่ปกคลุมไทั่วบริเวณและยังมีวิวชิวทัดให้ชื่นชมความสวยงามของป่าเขาท่ามกลางหิมะขาโปรอย่างไม่มีวันลืม หมู่บ้านอิกลูมีสิ่งนำเสนอจากปรากฏการณ์ธรรมชาติให้แขกผู้มาเยือนได้ชื่นชมนั่นก็คือความงดงามของแสงเหนือหรือปรากฏการณ์ของแสงออโรราซึ่งเป็นแสงสีเขียวที่พาดผ่านท้องฟ้าอย่างค่ำคืนท่ามกลางท้องฟ้าที่ใสดุดคริสตัลมองเห็นดาวนับล้านดวงโดยสามารถชื่นชมสิ่งมหัศจรรย์น,นี้ได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงปลายเดือนเมษายน จากภายในห้องพักส่วนตัวอันแสนอบอุ่นและสะดวกสบายสำหรับหมู่บ้านกระจกแห่งนี้สร้างด้วยกระจกนำความร้อนแบบพิเศษซึ่งจะทำให้ระดับอุณหภูมิภายในห้องอบอุ่นตลอดแถมยังป้องกันรกระจกไม่ให้ถูกน้ำแข็งเกาะเพื่อให้คุณได้ชมวิวภายนอกอย่างชัดเจนแม้ว่าอุณหภูมิภายนอกจะลดต่ำมากกว่าติดลบ30องศาเซลเซียสก็ตามอีกทั้งห้องพักแสนสบายนี้ ยังมีห้องน้ำและเตรียมสุดรู้ไว้ให้บริการอีกต่างหากนอกจากนี้ก็ยังมีโบสถ์เล็กๆและบาน,น้ำแข็งอยู่ด้วยโดยที่ทั้งสองอย่างนี้ถูกสร้างทุกๆช่วงฤดูหนาวและที่มากไปกว่านั้นที่นี่ยังเตรียมกิจกรรมต่างๆมากมายไว้เพื่อตอบสนองความต้องการของแขกที่ไม่ได้ต้องการแค่มาพักและซุกตัวอยู่แต่นในห้องพักเท่านั้น เช่นถั่วชมสุนัขแสนน่ารักฮักกี้ขี่สโนว์โมบิลตะลุยหิมะชมกวางเรนเดียร์ทริปต,ตกปลาในบ่อน้ําแข็งหรือกระทั่งเดินป่าก,ก็มีและหากมีโอกาสก็ควรแวะไปที่เรือแซมโบซึ่งเป็นเรือตักหิมะลาเดียวที่เปิดให้นะักท่องเที่ยวเข้าไปชมได้อย่างไรก็ตามหมู่บ้านอิกลูหมู่บ้านต้องมนต์สเสน่ห์แห่งนี้จะเปิดในช่วงเดือนธันวาคมหรือเดือนมกราคมจนถึงสิ้นเดือนเมษาย,ยนของทุกปี เพื่อขอต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก 6. ปราสาทน้อยชวางสไตล์หรือปราสาทซินเดอเรลลา่าแห่งเยอรมันซึ่งเป็นต้นแบบของปราสาทในเทพนิยายจากนิทานชื่อดังของวอลดิสีย่ที่มีอยู่หลายเรื่องอาทิสโนไวซ์ซินเดอเรลลา่าปราสาทในเทพนิยายดังของวอลดิสีย่กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของดิสนีย์แลนด์ทั่วโลก สำหรับต้นแบบของปราสาทนิทานในเทพมิยายนั้นก็คือปราสาทนอยชวานสไตล์ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองชวานเกาของประเทศเยอรมันและเมื่อได้รับทราบที่มาที่ไปของปราสาทแห่งน,นี้ทำให้เข้าใจว่าเหตุใดจึงมาเป็นต้นแบบนิทานรักของวอลดิสนีที่มีความน่าสนใจทั้งบรรยากาศของสถานที่และที่มาของปราสาทดังกล่าวจนกลายมาเป็นต้นแบบของปราสาทในเทพมิยายที่เกี่ยวกับความรักของวอลดิสนี ปราสาทน้อยชวานสไตเป็นสมบัติของกษัตริย์ลุกเวกที่สองแห่งบาวาเรียสร้างขึ้นในระหว่างปีคศักรา1869ถึงปี1886ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง17ปีแต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ตามที่ผู้ออกแบบได้วางแผนไว้เพราะพระองค์ทรงสวรรคตเสียก่อนพระองค์ทรงใช้ชีวิตในวัยเยาวที่นี่จนมีความฝันต้องการที่จะสร้างปราสาทของพระองค์เอง และเป็นที่มาของการสร้างประวัติน้อยชวานสไตล์ซึ่งภายในเต็มไปด้วยความทันสมัยแม้ว่าจะเป็นปราสาทที่ก่อสร้างมากว่า120ปีแล้วภายในมีระบบปั๊มน้ำมันมายังห้องด้านบนและมีโทรศัพท์สำหรับทรงใช้งานโทรไปยังอีกปราสาทซึ่งเป็นปราสาทของพระบิดา ปัจจุบันนี้ปราสาทนอยชวานสไตล์กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้มหาศาลทดแทนรายจ่ายที่ใช้ไปกับการก่อสร้างได้และการไปเที่ยวในแต่ละฤด,ดูกาลภาพถ่ายที่ได้จะแตกต่างกันไปจึงมีคำพูดว่าควรไปเที่ยวปราสาทนอยชวานสไตล์ได้ครบทุกฤด,ดูจึงจะมีความโรแมนติกแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลา 7. The Crocket เกต์ฟอ หรือป่าสนประหลาดแห่งโปแลนด์นาพื้นที่เล็กๆซึ่งอยู่ในท้ามกลางป่าทางตะวันตกของโปแลนด์มีต้นสนแปลกประหลาดอยู่ประมาณ400ต้นที่จเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างผิดรูปผิดร่างผิดลักษณะของต้นไม้ทั่วไปซึ่งต้นสนที่อยู่ในป่าพื้นที่เล็กๆแห่งนี้จะมีลักษณะโค้งงอเป็นตะขอและที่สำคัญมันยังคงเป็นปริศนาให้คนทั่วโลกได้พิศวงจนถึงทุกวันนี้ ป่าสนแห่งนี้มีชื่อว่าป่าที่ถูกทำให้โค้งงอหรือ c r o c k e t Forest ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศโปลแลนด์ภายในป่ามีต้นสนอยู่ประมาณ400ต้นซึ่งมีลำต้นส่วนล่างโค้งงอไปทางทิศเหนือที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าที่เป็นต้นไม้ที่มีลำต้นตรงตามปกติ ซึ่งมันทำให้หน้าแปลกใจมากสำหรับต้นสนเหลา่านี้ถูกปลูกสร้างขึ้นมาในราวปีคิเตศักราช1930โดยน้ำมือมนุษย์ที่โดยทั่วไปจะปลูกประมาณ7-10ปีก็จะถูกโคน่นเพื่อนำเนื้อไม้ไปใช้ประโยชน์แต่ก็มีข้อกังขาอยู่ว่าทำไมต้นสนเหลา่านี้จึงถูกเกษตรกรชาวโปแลนด์ทำให้โคง้งงอเขามีวัตถุประสงค์อะไรหรือกระทำเช่นนี้เพื่ออะไร สำหรับป่าสแสนประหลาดที่เต็มไปด้วยต้นสนขนาดใหญ่ที่มีส่วนล่างของลำต้นโค้งเข้าด้านในคือลำต้นของต้นสนเหล่านี้จะเริ่มโค้งเข้าก่อนที่มันจะเติบโตขึ้นตามปกติและที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นป่าสนแห่งนี้ยังคงมีความลี้ลับบางอย่างที่ทําให้คุณคงไม่อยากจะไปติดอยู่ในป่าแห่งนี้อย่าง่ําคืนอย่างแน่นอนแปด ถ้ำอลาดินแห่งโอมานสำหรับสถานที่แปลกที่สุดแห่งนี้นั่นก็คือถ้ำอลาดินแห่งโอมานซึ่งอยากให้คุณได้สัมผัสถ้ำแห่งเทพนิยายที่เรารู้จักกันดีในชื่อของอลาดินกับตะเกียงวิเศษที่จะพาคุณไปสัมผัสและได้รู้จักกับสถานที่จริงซึ่งอยู่ที่ประเทศโอมานนี่เองซึ่งทำแห่งนี้รู้จักกันในชื่อของถ้ำอลาดินเป็นที่รู้จักกันว่า เป็นถ้ำที่มีพื้นที่ใต้ดินมากที่สุดในโลกโดยมีพื้นที่กว่า58,000ตารางเมตรมีห้องทุงขนาดใหญ่กว่า15ห้องซึ่งอุณหภูมิภายในถ้ำจะอยู่ที่17-18องศาเซลเซียสขณะที่ภายนอกสูงถึง40องศาเซลเซียสถ้ำแห่งนี้ได้ถูกคนพบครั้งแรกเมื่อปี1983โดยชาวอเมริกันที่มาทำงานในแถบนี้ซึ่งในปี1985 ถ้ำแห่งนี้ก็เป็นที่รู้จักของชาวโอมานซึ่งถ้ำประหลาดและสุดแสนมหัศจรรย์ที่เห็นนี้เรียกกันว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวโดยที่คุณสามารถผ่านเข้าไปในช่องเล็กๆได้หรือหากคุณอยากทดสอบความกล้าท้าทายความกลัวด้วยการโดยตัวลงมาจากกัถ้ำที่มีความสูงถึง150เมตรแล้วก็่กเชิญได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถานที่ในเทพนิยายที่นำมาเสนอในวันนี้อยากลองไปเที่ยวที่ไหนกันดูบ้างหรือเปล่าคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ